สวัสดีค่ะ FC
สวัสดีค่ะพุทธเซนโต วันนี้มาออกกำลังกายที่ไหนเอ่ย
ที่เกาะล้านค่ะ
ที่เกาะล้านเกาะล้าน
จะวิ่งรอบหาด
ออกมาจากพัทยาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อยู่ที่หาดอะไรเนี่ย หาดตาอะไร
หาด
ตาแหวน ตาแหวง
หาดตะ หาดตะแหวนค่ะ
<laughs> ลืมกันครับ
ลืมค่ะเพิ่งมาค่ะ
วันนี้ พาน้อง มาเที่ยว
เล่นน้ำทะเล
เพราะว่าน้องจะกลับต่างประเทศใช่ไหมคะ ก็เลยได้มีโอกาสมาใช่ไหม โอเค ไหนเดินพาลงไปหน่อย เราไปดูชายหาดหน่อย จะวิ่งได้ไหมเนี่ย โอ้โห ตึงอ่ะ นี่ไหนไหนไหนดูข้างหลังหน่อยสิ โอ้โหครับ FC โอ้โห ตัวนี้นักท่องเที่ยวก็เริ่มทยอยกลับตอนบ่ายใช่ไหมคะ <laughs> สนุกใหญ่สนุกใหญ่ นักท่องเที่ยวกำลังจะ ทยอยกลับตอนบ่ายแล้ว โอ้โห ไหนไหนมีกล้ามท้องหรือเปล่า เอาแบบ เหมือนถ่ายแฟชั่นบนหาดสิ เต้นดิหรือแบบอะไรก็ได้ที่แบบ โอ้โหสยายเดินแบบ เฮ้ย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  เฮ้ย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 นี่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  ช่วงบ่ายนักท่องเที่ยวก็เริ่มที่จะ ลงสปีดโบ๊ทกลับไปฝั่งพัทยาแล้วนะครับ เดี๋ยวพุทธาก็จะวันนี้จะ ออกกำลังกายอะไรอ่ะ โปรแกรมอะไร
วันนี้จะ easy run 30 ถึง
ก่อนจะเล่นน้ำ
35 นาทีค่ะ
โอเค35 นาทีพอเนาะ โอเควิ่งไปตามหาดที่มันไม่เอียงอ่ะ
ค่ะ
ทรายก็จะแน่นดีนะครับ เดี๋ยวจะวิ่งไปนู่นตรงแบบแถวทางท่าเรือขึ้นมานะ ก็จะ ย้อนๆหน่อย เดี๋ยวพ่อหมุนไปดู ส่วนผู้จัดการทีมนั่งรออยู่ข้างใน อนุยืนตรงนั้นก่อน อย่าเพิ่งเดินตามมา
อุ้ยลืมอะไรอะ
เดี๋ยวดูไปมุมนี้ มุมนี้ อ่ะมุมนี้ก็จะเป็น นักท่องเที่ยวก็จะนั่งนะครับ พ่อก็ไม่ได้มาเป็น10 ปีแล้วนะ มาครั้งนี้ก็พาหลานมา
ประมาณกับเกาะเสม็ด
อะไรนะ ล่าสุดมาที่เกาะอะไร
ประมาณ เกาะเสม็ด
เกาะเสม็ดแต่ว่าหาดมันวิ่งไม่ได้ใช่ไหมคะ ต้องไปวิ่งทางมันก็รถเยอะ วันนี้ก็ไม่ชำนาญพื้นที่ก็เดี๋ยวจะให้พุทธาวิ่งเล่นก่อน เดี๋ยวสัปดาห์หน้าก็จะมีแข่งแหละนะครับ ไปตามสภาพไม่รู้จะไหวหรือเปล่า ใกล้แข่งแล้วยังเที่ยวอยู่เลย <laughs> นี่นี่นี่ไหนเอาดิวสักท่าโชว์ดิ โอ้สไตล์เล็กเบาครับ <laughs> นี่นี่นี่เอากลับมากลับมา <laughs> เอาทางกลับมา เอาสไตล์เล็กเบากลับมา นี่นี่ เป็นไง เขียนอะไร โอเค โอเค อ่ะบ๊ายบาย FC ก่อนคลิปนี้ เดี๋ยวเจอกันตอนบรรยากาศตอนซ้อมนะครับ
บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย